สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาทำตะกร้อกับสายคล้องนะคะ เราจะพามาทำตะกร้อกันก่อนนะคะ ตะกร้อเราจะตัดเส้นเป็น2เส้นนะคะ ความยาว 70 เซนติเมตร จากนั้นเราก็พับครึ่ง นี่ พับครึ่งทั้ง2เส้นเลยนะคะ จากนั้นก็เอาทั้ง2เส้นนะคะ นี่ประกบกันแบบนี้ คาบกันเข้ามาแบบนี้นะคะ นี่ เขาจะอยู่แบบนี้ นี่ เห็นไหม นี่ จากนั้นก็เส้นแรกแล้วก็เอาเส้นนี้นะคะ เส้นที่อยู่ด้านขวามือของเราค่ะ เส้นที่อยู่ด้านล่างนะคะ โค้งขึ้นมา แบบนี้ จากนั้นก็เส้นที่อยู่ด้านล่าง ด้านซ้าย ทับเส้นขึ้นมาแบบนี้ เห็นไหม จากนั้นก็เอาเส้นที่อยู่ด้านล่างขวามือทับเส้นนี้ขึ้นมาอีก แล้วก็เส้นที่อยู่ด้านบนตัวนี้นะคะ โค้งอ้อมไปด้านหลังของเส้นนี้ แล้วก็ขึ้นมาขัดกับเส้นนี้ นี่ จากนั้นก็เส้นนี้อีกเหมือนเดิมนะคะ เส้นที่อยู่ด้านล่างขวามือนะคะ ขัดขึ้นมา จากนั้นเส้นนี้นะคะ ที่อยู่ด้านบนนี่เส้นนี้ แล้วก็อ้อมไปด้านหลัง แล้วก็มา ขึ้นมาไขว้กับเส้นนี้จะอยู่ด้านบน เส้นที่อยู่ด้านล่าง ขึ้นมา เส้นที่อยู่ด้านบนอ้อมไปด้านล่าง แล้วก็โค้งกลับขึ้นมา ด้านล่าง ขึ้นมา ด้านบนตัวนี้อ้อมไปด้านหลัง แล้วก็โค้งขึ้นมา นี่ นี่ แบบนี้นะคะ เสร็จแล้ว นะคะ นี่ จากนั้นก็สอดเส้นนะคะ สอด ล็อกไปตามลายของเขาเลยนะทุกคน สอดไปตามลายแบบนี้ จากนั้นก็ทำการดึง ให้เขาเข้ารูป ดึงไปเรื่อยๆ ดึงให้เขาเข้าแน่นๆนะคะ ไล่ดึงไป สำหรับใครนะคะที่เข้ามาชมคลิปแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆให้ลูกด้วยนะแม่นะ แม่ๆท่านไหนที่ดูอยู่เพื่อนๆท่านไหนที่ดูอยู่นะคะ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆให้ด้วยนะคะ นี่เส้นเขาก็จะชี้โดดเด่แบบนี้นะคะ อันนี้คือดึงแล้วนะ แน่นแล้วนะคะ แน่นมากนะคะ แข็งมาก เราก็สองเส้นนะคะ ที่เขาอยู่ใกล้กันแบบนี้สองเส้นที่เขาไขว้กันอยู่แบบนี้นะคะ นี่ สองเส้นที่เขาไขว้กันอยู่แบบนี้ เราก็ใช้เส้นนี้นะคะ โค้ง โค้งเพื่อล็อกเส้นให้เขามาหากัน นี่ นี่นะคะ ที่เหลือ2เส้นนี้ทำไงก็ตัด แล้วก็สอดเก็บ นี่ แล้วก็สอดเก็บแบบนี้ นี่ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับตะกร้อของเรา ทีนี้เราจะพามาทำสายคล้องกันนะทุกคน สายคล้องบางคนเรียก บันไดลิง ก็แล้วแต่เดี๋ยวจะพาดูทำตะกร้ออีกสักชิ้นหนึ่งแล้วกัน นี่นะคะ นี่เขาจะแบ่งเป็น2เส้นแบบนี้นะตัด70เซนนะทุกคน ตัด70เซนติเมตรนะคะแล้วก็ ค่อยมาแบบนี้ นี่ นี่ ไหม เขาก็จะไขว้กันไปแบบนี้เรื่อยๆนะคะ กี่รอบนะเมื่อกี้ไม่ได้นับนะคะเดี๋ยวจะพาทำอีกทีหนึ่งแล้วก็จะพานับนี่เสร็จแล้วนะคะ จากนั้นก็ สอดเก็บ แบบนี้อันนี้เป็นทำง่ายๆเลยนะคะไม่ยากนะคะลองทำดูเนาะทำตามดูเรื่อยๆนะคะ อันแรกเราทำให้ดูแบบช้าๆอยู่นะคะแบบช้าๆแล้วนะคะ เดี๋ยวจะพาทำให้ดูอีกสักรอบแล้วจะพานับนะ ว่า มันกี่รอบแล้วก็ดึงไปเรื่อยๆนะคะทุกคนดึงให้แน่นเลยจากนั้นเส้นนี้นะคะแล้วก็โค้งมาล็อก ไว้แบบนี้จึ๊บจากนั้นนะจ๊ะเส้นที่เหลือ2เส้นเราก็ทำการตัดสอดเก็บเข้ามาแบบนี้ นี่ สำหรับใครที่ถักไม่เป็นนะคะอยากได้ชุดตะกร้อกับสายคล้องเราก็มีนะคะ ลูกค้าระบุสีเองได้นะ ตะกร้อ แล้วก็เป็นชุดแบบนี้นะคะแล้วก็จะเหลือไว้ให้ยาวอยู่นะคะเผื่อสอดเนาะ นี่เห็นไหม เผื่อสอดเก็บปลายเส้นแล้วก็สำหรับสายคล้องเราก็ ความยาวของเราก็7 นิ้วนะคะ อันนี้เราจะพามานับนะคะว่ากี่รอบเนาะ ไขว้กันกี่รอบอันนี้1 2 3 4 5 6นะคะทุกคน6รอบเนี่ยเห็นไหม6รอบก็เสร็จจากนั้นก็สอดเก็บเลย
หม่อมฉันสัญญากับนางแล้วว่าจะต้องสืบคดีนี้ให้กระจ่าง
นี่ จากนั้นก็ทำการ ดึงนะคะ6รอบนะคะ ทุกคนที่เขาไขว้กันนะคะ6รอบก็จะได้เป็นตะกร้อ1ชุด จากนั้นก็ดึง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 ไปเรื่อยๆนะคะ ทุกคนดึง ดึงแล้วก็จัดด้วย
หญิงมีส่วนร่วมในการ
แบบนี้ให้เขาแน่นเลยนะ
คดีสกุลหยางข้าก็
ดึงให้แน่นเลย
คดีสกุลฉินก็เกี่ยวข้อง
ดึงเสร็จแล้วก็สอด
จะเป็นคนตรวจสอบไม่ได้
ล็อกแบบนี้ จากนั้นก็จะตัด ปลายเส้นตัวนี้โค้งๆนิดนึง แล้วก็สอดเก็บปลายเส้นเข้าไป หรือจะตัดเลยก็ได้นะ ใครจะตัดแบบตัดทิ้งเลยก็ได้ เนี่ย แต่เราก็จะตัดแล้วก็สอดเก็บแบบนี้ นี่ ตะกร้อของเรานะ ง่ายๆนะคะ ไม่ยากเลย ส่วนสายคล้องนะคะ เราก็จะตัดมา1เส้น ความยาว7นิ้วเหมือนกันนะคะ ทุกคน ความยาว7นิ้วเหมือนกัน จากนั้นเราก็จะแบ่งครึ่งเส้นนะคะ แบ่งครึ่งเส้น เดี๋ยวเราก็จะใช้สายวัดนะคะ วัดดูก่อน เราจะเหลือไว้ ตรงนี้7นิ้วนะคะ เดี๋ยวไปหาสายวัดก่อนแป๊บนึง เราก็จะเหลือจากตรงนี้มาหาที่เก็บ ที่เราจะถักนะคะ7นิ้วนะคะ เหลือไว้7นิ้ว จากนั้นเราก็ผ่าแบ่งครึ่งนะคะ แบ่งครึ่งเส้น
ที่รัชทายาทพูดมาก็มีเหตุผล ทำตามนี้ก็แล้วกัน คดีสกุลฉิน
ฉีกแบ่งเส้นนะคะ แบ่งครึ่งเส้นนะคะ เขาก็จะเป็นกลายเป็นเส้น6มิลนะคะ เราจะฉีกมาถึงนี่นะคะ ถึงตรงที่เราพับ แค่นี้นะคะ ส่วนที่เหลือเราก็เหลือไว้แบบนี้ เราจะถักก่อนนะคะ วิธีถักตะกร้อของเรา นะคะ วิธีถักตะกร้อเขาจะเป็นเส้นอยู่แบบนี้ใช่ไหม เราก็เอาเส้นหนึ่งไขว้มาด้านบนแบบนี้ ไหม ให้เขาเป็นสามเหลี่ยม เห็นไหมคะ เป็นสามเหลี่ยม จากนั้นเส้นที่อยู่ด้านล่าง
พระทัยเสด็จพ่อ
เราพับมา เอาลงมาตรงสามเหลี่ยมตรงนี้ นี่
กลับด้วยกันเถอะ
ได้สิ
นะคะ
เป็นไงบ้าง วันนี้ข้าแสดงได้ไม่เลวเลยใช่ไหม
ชัดไหมทุกคน เห็นชัดไหม จากนั้นก็เส้นนี้นะคะ โค้งลงมาสามเหลี่ยมตรงนี้ เห็นไหมคะ เขาก็จะเป็นสามเหลี่ยมไปเรื่อยๆ เส้นนี้ก็โค้งลงมาสามเหลี่ยมตรงนี้ แล้วก็เส้นนี้โค้งลงมาสามเหลี่ยมตรงนี้
ท่านลุงต้องการนะ
เหมือนกล้องเขาจะไม่ค่อยโฟกัสเลยนะทุกคน
ข้าที่ประตูวังก่อนนะ
นี่ นี่นะคะ นี่เห็นไหม เริ่มเป็นแล้วนะทุกคน ก็คือโค้งไปเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้ไปเรื่อยๆ นี่ เห็นไหม โค้งเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้ไปเรื่อยๆ นี่
เดินไปพูดไปเถอะ
ไหมคะ เราอยากได้แน่นหรือไม่แน่นมากก็ได้นะคะ หลวมๆก็ได้ อันนี้จะทำแบบหลวมๆให้ดูนะ อันนี้คือทำแบบไม่แน่นนะคะ ก็จะให้ดูเป็นตัวอย่างก่อน ก็จะพับสามเหลี่ยมแบบนี้ นี่
สกุลฉินมาหาข้า
เห็นไหม พับไปเรื่อยๆ ง่ายๆนะคะ ง่ายๆ สวยด้วยนะคะ เสร็จเร็ว สวย ถ้าเราอยากให้สวยมากๆ เราก็ทำแน่นๆนะทุกคน แน่นๆถี่ๆเลยนะคะ ได้ อันนี้เราก็จะทำให้ดูแบบหลวมๆนะคะ แต่ถ้าช่วงใครที่ทำใหม่ๆก็อาจจะเจ็บมือนิดนึงนะคะ แต่ว่าอย่าดึงมากนะคะ ทุกคน อย่าดึง ไม่ต้องดึงมาก ไม่ต้องกดแค่เราพับไปแบบนี้ค่ะ มันก็จะไม่ทำให้เราเจ็บมือนะ เนี่ยเห็นไหม เขาก็จะเป็น
ก็มองเป็นห่วง
ตะกร้อของเรา ไอสายคล้องของเราแบบนี้นะคะ
หาทุกวิธี
บางคนก็เรียกบันไดลิงนะทุกคน <laughs> เราเรียกสายคล้องเนาะ
แต่ก่อนที่จะได้รับ
สายคล้องที่เราถักนะคะ สายคล้องตัวนี้
รายนามรับรางวัลที่เซียวสู้รายงานออกมาไม่ทราบว่าองค์หญิงรู้
ก็จะมีแต่ก่อนเราก็จะไม่ได้ถักแบบนี้นะทุกคน เราจะตักเป็น เหมือนตีนตะขาบมาทุกคน จะแบบว่าสอดแล้วก็ถักเอานะคะ ตัวนั้นจะใช้เส้นค่อนข้างที่จะยาวนะคะ ยาว ลูกค้าก็ชอบเหมือนกันนะคะ แต่ถักตัวนั้นถักได้ยากกว่าตัวนี้นะคะ ตัวนี้ถักง่ายนะคะ แป๊บเดียวก็เสร็จแล้วนะคะ เราจะเอาความยาวเท่าไหร่เราก็ถักไปเรื่อยๆ อันนี้เราจะใช้ความยาว7นิ้วนะคะ มาตรฐานของเราก็คือ7นิ้วนะ ถ้ามันยาวไปลูกค้าสั่งไปแล้วมันยาวไปเราก็สามารถรื้อออกได้นะ รื้อออกได้
ตกลงมีความผิดหรือไม่
ถ้ามันสั้นไปเราก็สามารถถักต่อได้ เพราะว่าเราเหลือไว้ให้ยาวอยู่แล้วเนาะ เหลือไว้ให้ยาว สำหรับใครที่ถักไม่เป็นก็สั่งก็ได้นะคะ ชุดเป็นคู่ละ10 บาทนะทุกคน อันนี้ก็5 บาท อันนี้ก็5 บาท
ก็เป็นห่วงท่านลุง
นี่
ราชสำนักเก็บภาษียกเว้นตระกูลขุนนาง
สั่งได้ระบุสีเองได้ด้วยนะคะ
ที่ดินเกือบ
แล้วก็สั่งมาแต่ละรอบนะคะ แล้วก็จะมีแถมให้ด้วยนะคะ
ไม่รวมกันยก
อันนี้เราเสร็จแล้วเราก็จะวัดดูนะคะ ว่าได้ขนาดตามที่เราต้องการแล้วหรือยัง
ก่อกวนทั้งยังเจอภัยธรรมชาติ
เราจะใช้7นิ้วนะทุกคน
อยู่ในความยากลำบากทั้งสองทางเสด็จพ่ออยากเก็บภาษีจากตระกูลขุนนาง
ถึงแล้วนะคะ7นิ้ว นี่ ก็จะได้เป็น
นึกถึงท่านลุง
ตัวตะขาบแบบนี้นะคะ7นิ้ว จากนั้นนะคะ เราก็จะล็อกไว้ นี่ พอเขาไขว้กันอยู่แบบนี้นะคะ เส้นที่อยู่ด้านบนนะคะ เราสอดอ้อมมาด้านล่าง นี่ เห็นไหม สอดอ้อมมาด้านล่าง แล้วเราก็ทำการสอด นี่ ดึงมาแล้วก็โค้งมาแบบนี้ แล้วก็สอดเก็บ สอดเข้าไปในช่องตัวนี้นะคะ เห็นไหม
ที่อยู่ในวังได้ทุกครั้งที่ท่านมาจะเอาว่าวมาให้ข้า
นี่ สอดไปตัวนี้ นี่ เส้นเขาก็จะลงมาอยู่คู่กันแบบนี้นะคะ นี่ก็เสร็จแล้วนะคะ
ท่านเป็นคนในครอบครัวของ
ด้านนี้ก่อนที่เราจะใส่เราก็ฉีกนะคะ ฉีกตามรอยนี้เลย แล้วก็ล็อกไว้เหมือนกัน
จันทร์เต็มดวงจะเกิดจันทรุ
นี่จะทำให้ดู
นี่คือ
เดี๋ยวเราต้องฉีกแล้วก็ล็อกไว้ให้เลย บางคนก็ไม่ฉีกนะคะ บางคนก็ใส่กันไปแบบนี้เลย ของเราก็เหมือนกันบางรอบเราก็ไม่ได้ฉีกเราก็ใส่ไปเลยนะคะเห็นไหมพอฉีกเสร็จแล้วเราก็พับม้วนลงมาด้านล่างแบบนี้ แล้วก็ทำการสอดเก็บ แบบนี้ นี่เห็นไหมคะ
องค์หญิงพูดกับข้าเยอะ
สอดเก็บ
แต่ด้วยวัยและความรักของพระองค์
นี่ เรียบร้อยค่ะสำหรับตะกร้อกับสายคล้องของเรานะคะ
เกรงว่าต้องไปมอง
นี่ก็นี่คือหนึ่งชุดหนึ่งชุดก็จะได้แบบนี้ไป
ต่างกันมากแล้วจริงๆ
นะคะหนึ่งชุดของเราก็จะเป็นแบบนี้
นายก็เป็นวัยเยาว์
สวยๆเลยระบุสีเองได้นะคะ ทุกคนใครอยากได้เป็น สีไหนนะคะ ก็สามารถระบุสีกันมาได้ สำหรับใครที่เข้ามาดูจนจบคลิปนะคะ ก็ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆไว้ด้วยนะคะสำหรับใครสนใจอยากสั่งซื้อสามารถติดต่อได้ที่เบอร์โทร 0930532316 นะคะ เดี๋ยววันนี้ขอตัวไปถักตะกร้อกับสายคล้องก่อนนะคะ ลูกค้าสั่งมา100ชุดเลยนะทุกคน สีชมพูเข้มกับชมพูอ่อนนะคะ เราก็ตัดไว้นะคะ เป็น100ชุดเลย ส่วนตะกร้อของสีชมพูอ่อนเราถักเสร็จไปแล้วนะคะ ลูกค้าสั่งมา100ชุดเลย ขอบคุณลูกค้านะคะ ขอบคุณออเดอร์ที่หลั่งไหลเข้ามาทุกท่านเลยนะคะ ทางร้านไม่มีเก็บปลายทางนะ ทุกคนโอนก่อนเท่านั้น ใครสะดวกก็ติดต่อตามเบอร์โทรที่ทิ้งไว้ให้ได้เลยนะคะ 0930532316 นะคะ ติดต่อตามเบอร์นี้ได้เลย ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมคลิปนะคะ สวัสดีค่ะ